สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้โครงการสีกระจายจะพาเพื่อนๆนะคะพี่ๆน้องๆ
ใช่ ไปไหนคะ
ข้าราชการตำรวจทุกท่านทุกท่านนะคะไป
ไปไหนนะคะ
โรงเรียน
ห้วยห้วย
ห้วยคุณค่ะ
ห้วย อำเภอชยานะคะ
โดยโครงการนี้นะคะจะเป็นโครงการจิตอาสานะคะ จะไปช่วยกันทาสีโรงเรียนนะคะ
ตรงเทเลย
เราจะไปด้วยรถ คันไหนคะคันนู้นหรือเปล่า
คันนู้นคันนี้ คันนี้ดีไหม
คันนู้นดีไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ คันนี้ค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
หัวหน้าหัวหน้าทีมหัวหน้าทีม
รถเลยนะคะ
ขึ้นอย่างนี้เลยหรือเปล่า
นี่ หัวหน้าทีมหัวหน้าหัวหน้า
ท่านรองคะ สวัสดีค่ะ
หัวหน้าโครงการของเรานะคะ
หัวหน้าโครงการนะคะ นะ
แยกชยา แยกชยาเลี้ยวเลี้ยวขวาเข้า Action
กลับเข้าสู่รายการ Strawberry Cheesecake นะคะ เอาไม่ใช่ค่ะ ต่อไปนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงโรงเรียนห้วยพุนกันแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังรอคณะทำงานทาสีของเราอยู่นะคะ ยังมาไม่ถึงเลยอะค่ะ ดูสิคะ รอนานจนเหงือกแห้งหมดแล้วนะคะ
คุณน้องเมื่อไหร่รถจะมาคะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
โอ้โห
มากันกี่โมงคะเนี่ย
อาสานะเนี่ย
ดูวัวไปก่อนไหมคะ ดูหันไปดูวัวสิคะ
จะมา โอ้ว้า บ้าไปแล้ว
มาแล้วค่ะ
คนนี้คือใครอ่ะ
ใครอะคะ
สองสาม action
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ นี่คือตัวอาคารที่เราจะมาทากันนะคะ ตอนนี้เรารออะไรกันอยู่คะพี่ตั๊ก
รอสีค่ะ
สียังไม่มาเหรอคะ
รอคนช่วยด้วย
รอคนช่วยด้วยนะคะ
ใช่
รอ สุดบอกว่าให้เริ่มจากเสาทุกเสาเลยนะคะ มองไม่
เราจะเริ่มยังไงนอกจากแต่แต่ ก่อนไหมคะ
ตอนนี้ก็ อาคารโรงเรียนแล้วก็สนามนะคะ เด็กๆเด็กๆเข้าห้องเรียนไปหมดแล้วค่ะ เพราะว่ากลัวพวกเรา
ไม่เข้าห้องเหรอคะไม่ไปเข้าห้องเรียนก่อนเหรอคะ
สวัสดีค่ะเอ่อโรงเรียนนี้มีชื่อว่าโรงเรียนอะไรคะผอ
โรงเรียนบ้านห้วยขุนครับ
อ๋อ แล้วคือทางตำรวจภูธรภาคแปดเนี่ยได้พิจารณาคัดเลือกโรงเรียนนี้เพื่อที่จะมาบำรุง เอ่อปรับปรุงทาสีใหม่อะค่ะผอรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ก็รู้สึกดีใจที่ทาง ตำรวจภาคแปดได้ให้การช่วยเหลือ เพราะว่าโรงเรียนนี้เมื่อเมื่อตอนเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาก็น้ำท่วมเหมือนกันนะครับ
ได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะจาก
ผลผลกระทบในช่วงนั้นก็คือโรงเรียนต้องหยุดเรียน น้ำก็บนถนนนี่ก็เต็มหมดที่โรงอาหารนั่นก็เต็ม
คือนักเรียนไม่สามารถ
นะครับ นักเรียนไม่สามารถมาเรียนได้นะครับ
หยุดเรียนไปเป็นเวลากี่วันคะ
โรงเรียนทั้งหมดก็สองอาทิตย์ ครับสองอาทิตย์
อ๋อ ก็นาน
มันเป็นช่วงๆมันเป็นช่วงๆแต่ว่า ความเสียหายในเรื่องต่างๆก็มีน้อยนะครับไม่มากนะว่าน้ำท่วมแค่ไหลผ่าน
อ๋อ โอเค โอเค
ร้อง ฉันก็ร้องแบบไทยไทย ยิ้ม ฉันมีรอยยิ้ม พิมพ์ใจ พูดฉันพูดไม่เหมือนชาติใด ภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทย
น้องรู้เต้ตั้งขาเลย
ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
เอาตั้งขาหน้ามาตั้งขาหน้ามา ที่มาถ่ายคนกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
ได้ค่ะ อร่อยดี
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่ายอยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนา
ตอนนี้เริ่มเป็นสีแล้วนะครับ ฐานเริ่มมีสีฟ้าขึ้นมาแล้ว
น ก็จะรู้ว่าพื้นดิน
เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง
ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆอยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังม
สมชาย คนนี้ชื่อชื่อสมีชายนะครับสมชาย
อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ
ช่วยช่วยช่วยถือแล้วก็ดูดูอย่างเดียวครับ เป็นกำลังใจ
สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ
ตรงนี้ลองเรามีลองสุรีกับอาจารย์เป็ดนะครับช่วยกันทาวันนี้มาได้ ดีใจจังเลยโรงเรียนนี้โชคดีมากมีอาจารย์เป็ดมาช่วยทา อืมไปไหน ไปไหนยาก
ความมุ่งมั่นยังม
ตรงนี้ไม่รู้ใครเป็นใครก็มองไม่เห็นหน้าปิดปากมาเลยนี่
ีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง
อันนี้รู้สึกว่าน้องพึ่งนะครับน้องพึ่ง เราไม่ใช่น้องพึ่งเฮ้ยน้องพึ่งนั่นแหละถูกแล้ว
อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว
พี่ธนวัฒน์ ไม่ต้องหันมามองเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกบันได อ่าตัก
ยังต้องคิดต้องทำดี
น้องตัก นางก็
ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป
อันนู้นอันเออ
แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ
ฮะ
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ